เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่คลังสินค้าอันตรายท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี แถลงผลการสืบสวน และตรวจยึดสารโทลูอีน เคมีภัณฑ์ที่เป็นวัตถุอันตรายประเภท 3 ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองวัตถุอันตราย พุทธศักราช 2535 จำนวน 90 ตัน โดยมีนายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายธีรัตน์อัตนวานิช อธิบดีกรมศุลกากร พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ เลขาธิการปปส.นายอดิเรกอุ่นโอสถปลัดจังหวัดชลบุรี ผู้แทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ว่าที่ร้อยตรีรัตกรเขียวไพศาล นักบริหาร 16 ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง นายอดิเรกขชารักษ์นายด่านศุลกากรแหลมฉบัง ได้ร่วมให้การต้อนรับและร่วมแถลงข่าว สืบเนื่องจากมีพลเมืองดีแจ้งเบาะแส ว่าจะมีการลักลอบนำเข้าสารโทลูอีนจำนวน 90 ตันโดยไม่ได้รับอนุญาต และจะนำส่งต่อไปยังปลายทางที่นครย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา ซึ่งอาจจะนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกกฎหมาย โดยทางต้นทางมาจากเมืองปูซาน สาธารณรัฐเกาหลีใต้ ขึ้นที่ท่าเรือแหลมฉบัง นำผ่านประเทศไทย และส่งออกที่ศุลกากรแม่สอดจังหวัดตาก กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ได้ทำการสืบสวนทางลับ และกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดประสานกรมโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อขอความร่วมมือในการตรวจใบอนุญาตการนำผ่านสารโทลูอีน จากระบบการตรวจสอบการแจ้งยื่นเอกสารทางทะเบียน ขอนำผ่านสินค้าในฐานข้อมูลกรมโรงงานอุตสาหกรรม และประสานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อขอความร่วมมือในการร่วมตรวจสอบสินค้าสารโทลูอีน จากการประสานข้อมูลพบประเด็นน่าสงสัยนำสู่การยึดสารโทลูอีน 1. บริษัทผู้สั่งซื้อสารโทลูอีนคือบริษัทอินเตอร์เวิลด์ซึ่งตั้งอยู่กรุงย่างกุ้งประเทศเมียนมา ซึ่งจากการตรวจสอบของสำนักงานปปส.พบว่าบริษัทไม่มีอยู่จริง อีกทั้งไม่มีการขออนุญาตนำเข้ากับทางการเมียนมาแต่อย่างใด โดยบริษัทได้สั่งซื้อสารโทลูอีนกับบริษัทฮันวาประเทศเกาหลีใต้ โดยขนส่งทางเรือจากเมืองปูชานประเทศเกาหลีใต้ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม และสินค้าถึงท่าเรือแหลมฉบังเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2. การนำสินค้าผ่านประเทศไทยครั้งนี้ดำเนินการโดยบริษัท PSP Logistics ประเทศไทย ที่ตั้งตำบลท่าจีน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งจดทะเบียนเป็นผู้ขอถ่ายผ่านแดนเรียบร้อย เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าบริษัทดังกล่าวยังไม่เคยมีการนำเข้าสินค้าผ่านแดนมาก่อน และครั้งนี้เป็นครั้งแรก 2. สินค้านี้จะออกจากประเทศไทยที่ด่านศุลกากรแม่สอด ไปกรุงย่างกุ้งสหภาพเมียนมา ต่อมากระทั่งเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม กรมศุลกากร กรมโรงงานอุตสาหกรรม กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด และสำนักงานปปส.ร่วมการตรวจสอบพบว่าการนำผ่านสารโทลูอีนจำนวน 90 ตัน ไม่ได้รับอนุญาตการนำผ่านแดนเข้ามาในราชอาณาจักรไทย ดังนั้นกรมโรงงานอุตสาหกรรมจึงได้แจ้งข้อหานำผ่านสารโทลูอีนจำนวน 90 ตัน เข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต ตามพรบวัตถุอันตราย พุทธศักราช 2535 และมีการดำเนินการตามกฎหมายของศุลกากร ตามมาตรา 102 และมาตรา 103 แห่งพรบศุลกากร พุทธศักราช 2560 โดยสินค้าดังกล่าวตกเป็นของแผ่นดินต่อไป
การ ป้องกันปราบปรามยาเสพติดขั้นเด็ดขาดเป็นเรื่องที่เราให้ความสนใจมากในช่วงนี้นะครับวันนี้ก็เป็นอีก การปฏิบัติการอีกอันหนึ่งซึ่งต้องขอชื่นชมกรมศุลกากรนะครับกรมโรงงานแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางปปส.ที่ร่วมมือร่วมใจกัน ตรวจค้นได้สารตั้งต้นของการผลิตยาบ้ายาไอซ์โคเคนนะครับคือชื่อโทลูอีนเมื่อกี้ท่านก็เห็นอยู่แล้วมีการ test มีการพิสูจน์ได้แล้วนะครับโดยที่ผู้นำเข้าเข้ามาเนี่ยไม่เคยนำเข้าสารชนิดนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นชัดเจนครับ เราก็เป็นทางผ่านมาจากเกาหลีจะไปอยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับตอนนี้ก็ได้มีการสั่งการให้มีการขยายผลเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับวันนี้ก็จะมีการออกหมายเรียกตัวนะครับบริษัทที่นำเข้ามานะครับเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะนี่ถือว่าเป็นสารตั้งต้นของการผลิตยาเสพติดอีกหลายๆชนิดนะครับมีจำนวน 90 ตันนะครับถึงแม้มูลค่าไม่มากก็ตามคือไม่กี่ล้านบาทแต่ท่านครับถ้าเกิดสารนี้สามารถหลุดไปถูกสู่แหล่งผลิตได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโคเคนเนี่ยหลายพันกิโลนะครับหลายพันกิโลมูลค่าเป็นหมื่นล้านนะครับ หลายหมื่นล้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะกลับมาเป็นวังวนอุบาทมาให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยผมต้องขอชื่นชมว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะครับแล้วก็ เราก็ต้องทำงานอย่างจริงจังต่อไปสำคัญมากกว่านั้นคือเรื่องของการขยายผล นะครับเมื่อกี้นี้ตอนที่เดินทางมาก็ได้มีการพูดคุยกับทางท่านผู้ช่วยสำราญบุญมานะครับซึ่งท่านดูแลทางด้านยาเสพติดเนี่ย ก็มีเรื่องที่ไม่ดีอีกเหมือนกันว่าเมื่อคืนนี้ที่เชียงดาว ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับมีการเข้าไป ตรวจค้นผู้ค้ายานะครับแต่ว่าเราเข้าไปเขาอยู่บนเขา นะครับเขาเข้าไปเขามองเห็นเราก่อนเพราะฉะนั้นมีเจ้าหน้าที่ถูกทำร้ายนะครับก็เป็นน่าเสียใจว่ามีเจ้าท่านประทวนเสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็มีนายร้อยบาดเจ็บอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ได้พูดคุยกับผมแล้วได้ต้องมีการจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับดูแล สวัสดิการสวัสดิภาพของตำรวจของเราให้เต็มที่นะครับเราต้องมีการพร้อมในการที่ต้องใช้กำลังในการตอบโต้นะครับตอนนี้ผมก็ฝากท่านผู้ช่วยด้วยแล้วกันนะครับเรื่องที่เราชีวิตของตำรวจของ ฝ่ายปราบปรามของเราก็สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ถือว่าพอเราได้มีการยกระดับการปราบปรามยาเสพติดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยทางฝ่ายเขาก็ไม่ย่อท้อเหมือนกันนะครับซึ่งเวลานี้เนี่ยคนที่ยิงแล้วก็หนีขึ้นไปบนเขาเนี่ยก็ถูกล้อมโดยเจ้าหน้าที่นะครับก็ท่านสำราญเองท่านผู้ช่วยเองเดี๋ยวก็จะเดินทางไปติดตามควบคุม